โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยกันวันนี้ก็อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนตัวของสลับสายฟรีเผื่อใครอยากหาตัวละคร limited นะครับใช้แบบฟรีๆไม่ว่าจะเป็นใน patch แรกเนี่ยมีอัสตามียามิมีน้องมิโนซ่าเนี่ยร่างชุดนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถหาได้ฟรีๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมทำยังไงเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับก็ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันนะครับเนาะเผื่อใครหากลุ่ม Black Clover อยู่อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อันดับแรกนะครับเผื่อใครไม่รู้ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ Garena ก็ตามนะครับนะ ช่วงเปิดเกมซีซั่นแรกนะครับที่มันจะมีตู้ยามิตู้แอสตาตู้น้องมิโนซ่า limited เนี่ยเราจะได้กุญแจมาฟรีๆ1ดอกนะครับกุญแจคืออะไรคืออันนี้ กุญแจดอกนี้เนี่ยเราจะได้มาฟรีๆซึ่งการที่เราจะได้ตัวละครระดับSSR Limited มาใช้เนี่ยนะครับมันจะปลดล็อกระบบตรงนี้เมื่อเราเล่นไปถึงด่านที่1นะประมาณนี้นะครับระบบตรงนี้เนี่ยจะมีทุกเซิร์ฟเลยกดเข้าไปครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับเราจะมีกุญแจ1ดอกใช่ไหมการเลือก1ตัวละครเนี่ยนะครับเราจะต้องทำ quest ไม่ว่าจะเป็นการลง dungeon อุปกรณ์50ครั้งลงหอคอย20ครั้งแล้วมันก็จะมี quest ให้ทำเรื่อยๆนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นเกมเราจะสามารถเลือกได้เลย1ตัวละครแล้วทำ quest ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 6-7 quest ประมาณนี้ไม่ยากวันเดียวก็ทำได้นะครับเนาะแต่ว่าผมจำไม่ได้นะครับแล้วก็เมื่อเรากดไปแล้วนะครับขอย้ำนะสมมุติผมได้ตัวละครยามิมิโนซ่ามาเนี่ยแล้วผมอยากได้ยามิซ้ำเนี่ยผมสามารถเลือกตัวของยามิได้นะ แต่ถ้าผมเลือกไปแล้วใช้กุญแจไปแล้วครับสมมตินะแล้วผมอยากเลือกตัวละครใหม่ครับอยากเปลี่ยนยามิเป็นแอสตาว่ะเพราะแอสตาเรายังไม่มีนะครับแล้วเราย้ายไปเลือกแอสตาครับ กุญแจคุณหายคุณต้องหากุญแจมาใหม่ เพราะฉะนั้นข้อสังเกตคืออย่าเปลี่ยนตัวละครครับเลือกแล้วเลือกเลยผมลองทำในเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้ว ผมลองทำแล้วไอ้เหี้ยกุญแจหายเอาเลือกไม่ได้เลยมันถือว่าทิ้ง quest ทุกอย่างหายหมดครับแล้วก็กุญแจคุณจาก1ก็จะเป็น0แล้วการได้กุญแจมาอย่างที่บอกครับต้องทำ quest รายเดือนขอย้ำมันเป็น quest รายเดือนเพราะว่า1เดือนเนี่ยมันจะมีตู้ limited มา1ตู้ทุกๆ1เดือนเสมอเลยนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกุญแจฟรีเนี่ยเอามาเลือกเฉพาะตัวละครที่เราขาดเท่านั้นผมถึงบอกไงว่าถ้าเปิดเกมมาเราต้องหา2ตัวละคร limited ก่อนไม่ว่าจะเป็นแอสตายามินะครับยามิมิโนซ่าเนี่ยแล้วเราค่อยเอากุญแจฟรีไปเลือก1ตัวละครอย่าเอาไปเลือกตัวซ้ำครับไม่คุ้มเลือกตัวซ้ำเนี่ยไม่คุ้มครับเพราะว่าตัวซ้ำ1ตัวเนี่ยบวก status กระจึงหนึ่งแนะนำว่าเลือกตัวใหม่ไปเลยนะครับให้หามาประมาณ3ตัวเนี่ยจะได้ครบครันประมาณนี้ใช้ได้ end game เนี่ยคือน้องมิโนซ่าใช้ได้ patch 1ถึง patch 3เนี่ยก็คือตัวของยามิแล้วก็ตัวของแอสตานะครับเพราะว่า patch 4เนี่ยมันจะมีตัวละครโคตรจะอภิมหา OP ครับคือตัวละครของน้อง โนเอล limited โนเอล limited เข้ามา patch 4การโจมตีธรรมดาเป็นการโจมตีหมู่ skill สามารถสร้างโล่ครอบตัวเองได้ อีกฝ่ายโจมตีมาเรา counter attack คืน โจมตีหมู่ด้วย ultimate โจมตีหมู่ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย เป็นตัวที่ใช้ได้ยัน end game ของจริง และปัจจุบันก็ยังใช้นะครับ เป็นตัวละครตัวเดียวในเกมที่สามารถฟาร์มแบบ solo dungeon ได้แบบตัวละครตัวเดียว ตัวละครทุกตัวในปัจจุบันไม่มีตัวไหนฟาร์มแบบโซโล่เดี่ยวได้ ยกเว้นโนเอลเพราะว่าโนเอลมี skill support ตัวเอง มี counter attack มีโจมตีหมู่ ซึ่งการ counter attack ก็เป็นการโจมตีหมู่อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในตัวเดียวในเกมเท่านั้นที่ฟาร์มด่าน dungeon level 15 นะอุปกรณ์นะครับได้แบบโซโล่นะนอกนั้นทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมารีหาตัวของโนเอลเนี่ยเอาให้มันซ้ำ5ดาวเนี่ยแค่ตัวเดียว นอกนั้นเราจะไม่ต้องหานะหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือข้อสังเกตเลยนะ ถ้าใครเลือกแล้วอย่าเปลี่ยนครับอย่าเปลี่ยนเลยนะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนแล้วเนี่ยเรียบร้อยครับกุญแจหาย แล้วก็ไม่ได้คืนด้วยนะครับ และก็ไม่แน่ใจว่าสามารถซื้อแบบเงินเติมได้หรือเปล่า แต่ว่าหลักๆเลยคือสามารถหาได้จาก quest รายเดือนเท่านั้น เพราะว่าผมลองมาแล้วจากเซิร์ฟญี่ปุ่น ลอง patch แรกเลย เอ้าชิบหายแม่งของหายว่ะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกัน เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับ สวัสดีครับ